ดีจ้าพี่น้อง กินอัน มากินอันนี้นำ Kru Jai จ้ะ ข้าวโอ๊ต พ่อใหญ่เลาเล่นกีตาร์ คันยามโรคเกาต์เลาบ่ขึ้น เลาก็พอเล่นได้ มื้อคืนนอนบ่หลับ หกโมงเช้า จั่งหลับ ปวดหัว จะหลับประมาณห้าทุ่มมั้ง เราคิดหลายแม่ป่วย อยู่โรงบาลแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วจ้ะ มันก็เหมือนตัวคนเดียวน่ะ บ่มีไผจ้ะ แต่ Kru Jai ล่ะ ห่าลางมื้อก็หน้างอใส่กัน ห่าลางมื้อก็ดี <coughs> เลาเดะหน้างอใส่บ่แม่นเรา <coughs> มันมักปวดหัว ปวดหัวแรงเลยจ้ะ ปวดหัวจนตาแดง ยาพาราเลาสิกินครั้งละสี่เม็ด อืม อยู่ให้เป็นสุขจ้ะ บ่ต้องคิดหยังหลาย ตายคือกันซุคน อือ ผู้เฒ่าตายซุมื้อ ตายแบบโดดเดี่ยวนั่นล่ะจ้ะ ห่าลางเทื่อเราย่างไปนอนจุ้มโง้ง ตาต้นคือหยัง ห่าลางเทื่อคือผีหลอกน่ะ อีหลีนะ เราย่างไป ลมก็บ่มีเนาะ อือ บ้านเราก็ผีหลอกแหล้วเนาะ ผีฝรั่งเราบ่รู้จักกันดอก หลอกก็บ่คิดดอก มันบ่มีแนวลงจ้ะพี่น้องจ้ะบ่มีคลิปลง เดี๋ยวไปถ่ายเลาเล่นกีตาร์ลง ยามมาถ่ายก็เล่นผิดหั้น อยากอาย ถ่ายจักหน่อยพอมีแนวลงพอมีเปาะกัน กินแล้วก่อน ถ้าสิกินแล้วเลาเซาเล่นพอดี <coughs> มื้อเช้ากินนั่น กินแพไปลูกหนึ่ง อืม อ้าว ครับ Kru Jai ไปอ่านว่า ยามกินผลไม้เขาให้กินก่อนอาหาร เพราะมันจะได้ ร่างกายจะได้ดึงดูดวิตามิน ดึงดูดอิหยังเอาไปใช้ได้ ได้ดีหั้นนะ <coughs> ก็เลยกินนั่น ห่าลางมื้อก็กินกล้วย ห่าลางมื้อก็กินลูกแพรนะจ้ะ ห่าลางมื้อก็กินอั่นสตรอเบอร์รี่ แล้วแต่เราสิอยากกิน <coughs> ก็เราก็ดูแลเจ้าของอยู่ คันมันสิเป็นหยังก็ช่างมันแหล้วเนาะ แต่นมก็บ่กินนมวัวเนาะ นมวัวฟรีนะจ้ะ มาที่ทำงานมีนมวัวฟรี มีนม มีผลไม้ มีขนมปังฟรี ของฟรีมีในโลก <coughs> นี่ก็ชา ชาเขียวจ้ะ ชาเขียวผสมมิ้นท์ กินแล้วมันชื่นใจนะ ยามเช้าก็กินแค่นี้ล่ะจ้ะ น้องสิไปขอเลาถ่ายคลิปเลาสิให้ถ่ายบ่ แต่เบิ่งคือมันเลาสิไล่หนีซะ เบิ่งท่าเบิ่งเด้อพี่น้องผัวข้อย เป็นตาหน่ายอิหยังวะ บ่ มื้อนี้เพิ่น
Oh, yeah, what you do?
<laughs> โอ้นี่
<laughs> Go inside, you.
<laughs> Give me one song.
Oh, one song.
Yes.
Quite easy one.
Yes, up to you. I no video honey.
Play.
I have not video.
Uh, uh,
Can you play for me?
uh. Okay, uh,
Okay.
all right. This one,
Honey.
okay.
Thank you so much. What song you will play?
It's called Hoof Puff, and it was written in the fifteenth century.
Oh.
So it's really old, like over five hundred years old.
Oh.
You can probably hear how old, how old it is when you hear it, 'cause it sounds old. Uh, I made a few mistakes.
Never mind. Good.
Not very good.
Good for me.
<laughs>
Thank you so much.
Okay, off you go. <laughs>
<laughs> Okay. Bye bye.
Bye bye.
<laughs> ได้อยู่พี่น้องอืมข่อย ช่วงนี้ข่อยก็นอนบ่หลับก็ลดน้ำหนักลดแหน่จักหน่อย ได้แล้วพี่น้องได้คลิปแล้ว ฝรั่งนะจ๊ะเขาจะมีความสุขเป็นส่วนตัวสูง ถ้าเขา say no ก็คือ no จ้ะ เขาบ่ให้ก็คือบ่ให้เด้เราสิไปจ้ำจี้จ้ำไชบ่ได้ นี่ก็คือลาวจ้ะก็บ่อยากรบกวนเลานำเพราะว่าแม่แม่บ่สบายเลาก็คิดหลายเนาะนะจ้าพี่น้องจ๋าใช่แล้วจ้าพี่น้องจ้านั่นแหละแล้ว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 ไปขอเลาได้เพลงหนึ่งจ้ะเพราะอันนี้ก็คือนิสัยของเลานะจ้ะถ้าเลาเลาบ่ให้ก็คือเลาบ่ให้เลาบ่เล่นก็คือบ่เล่นจ้ะคันเลาสิเล่นให้เลาก็เฮ็ดเองของเลาจ้ะเลาก็ให้อั่นเขาจะมีความเป็นส่วนตัวสูงจ้ะฝรั่งเราจะไปรบกวนเขาอิหยังซี้บ่ได้จ้ะเพราะว่าเขาบ่มักบ่มักถ่ายรูปบ่มักอิหยังจั่งซี้นะ อั่น แต่ว่าเลาก็นั่นอยู่ เลาก็ให้อยู่ดอก คันเราไปถามไปหยังซี้นะ นี่แหละพี่น้องจ๋าชีวิต เราก็ต้องเคารพเพิ่นนะจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็คิดหลายนะ มื้อคืนนอนบ่หลับ หก หกโมงเช้าแหมเลาหลับ เลางีบไปหน่อยหนึ่งเลาก็ตื่น แล้วเดี๋ยวก็จะพากันออกไปเยี่ยมย่าจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้ คลิปเมาะๆแมะๆจ้ะ ก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณเพื่อนๆทุกทุกกำลังใจคอจ้ะคอ Kru Jai เป็นหยัง มันคือเป็นคือคอคอบวมๆแม่นบ่พี่น้อง ข้อยก็กินอาหารทะเลอยู่น่ะ ข้อยกินปลาทูอยู่เดะ หึ จ้าพี่น้องจ๋าก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะคลิปนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญในชีวิตหน้าที่การงานเด้อจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบาย